สวัสดีค่ะ
เจมส์ มาร์ พายรินรดา โดนจับตาหลังณเดชน์เผยภาพจากทริปเกาหลี ถูกจับจิ้นและเชียร์มาพักใหญ่แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม เจมส์ มาร์ และนางเอกสาว พายรินรดา แก้วบัวสาย หลังมีโอกาสมาร่วมงานกันในละคร เพราะรัก ทางช่อง 3 เพราะแม้ละครจะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีโมเมนต์ออกมาให้ติดตามกันอยู่บ่อยๆ จนหลายคนลุ้นให้สานสัมพันธ์กันนอกจอ ล่าสุดก็มีโมเมนต์ออกมาให้ติดตามกันอีกครั้ง หลังไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ด้วยกันเป็นกลุ่ม ซึ่งพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ก็ได้ออกมาเผยภาพตอนที่ไปทานไก่ทอดเกาหลีแบบเป็นคู่ๆ จนหลายคนแห่แซวเลยว่า คู่ซ้ายน่ารัก คู่ขวาน่ารักมาก เอ๊ะ คู่นี้ยังไงคะเนี่ย แต่ก็ยังเชียร์ #เจมส์พาย งานนี้ก็ทำหลายคนลุ้นสัมพันธ์นอกจอเลยค่ะ เพราะแม้จะไปกันเป็นกลุ่ม แต่ก็มีภาพเป็นคู่ๆออกมาให้ติดตามกัน เอาเป็นว่าคู่นี้จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนที่หลายคนลุ้นไหมก็ต้องรอติดตามกันค่ะ เพราะต่างคนก็เป็นโสดด้วยกันทั้งคู่ แถมยังวางตัวดีแบบไร้ข่าวเสีย และข่าวดราม่ามาตลอดด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ